ค่ะ ก็ได้ผัดคะน้าน้ำมันหอยที่สวยงามและน่าทานมากๆค่ะ ทำง่ายๆแต่ได้ความอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูผัดคะน้าน้ำมันหอยทำแบบง่ายๆแต่ได้ความอร่อย พร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีคะน้าฮ่องกงนะคะ เลือกต้นอ่อนๆค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพด แล้วก็ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ กระเทียม เดี๋ยวกระเทียมเราต้องนำไปโขลกให้ละเอียดก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาปอก เปลือกคะน้าออกก่อนนะคะ ตรงที่มันแก่ๆเราปอกออกก่อนค่ะ ส่วนใบที่แก่เราก็เด็ดทิ้งค่ะ ค่ะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็นำคะน้าที่เราเตรียมไว้ลงไปลวกค่ะ ลวกไม่ต้องลวกนานนะคะ ลวกให้เขียวค่ะ ขณะที่เรากำลังลวก เราก็เตรียมน้ำแข็ง ไว้กับน้ำเย็นนะคะ น้ำแข็งกับน้ำเย็น เวลาเราลวกเสร็จเราจะต้องมาพักไว้ที่น้ำแข็งค่ะ เพื่อให้ได้ความกรอบของคะน้า และความเขียวสด ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแช่ไว้ในน้ำแข็งค่ะ ที่เราเตรียมไว้ พักไว้ในน้ำแข็งก่อนนะคะ พอเราพักผักคะน้าไว้ในน้ำเย็นสัก พักหนึ่งแล้วก็ มาเตรียมจัดใส่จานนะคะ จัดเรียงให้สวยงามค่ะ ก็จะได้ ผักคะน้าที่สวยงามค่ะ เดี๋ยวเรามาโขลกกระเทียมเตรียมไว้นะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟอ่อนๆค่ะ เจียวให้เหลืองค่ะ แล้วเราก็ตักกระเทียมเจียวไปพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะใช้กระทะใบเดิมค่ะที่เราเจียวกระเทียมไว้แล้วก็ใส่ซอส หอยนางรมไปสักสามช้อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยค่ะ น้ำตาลหน่อยนึงแล้วก็น้ำลงไปนิดนึงค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็จุด แก๊สนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนให้น้ำ มันข้นค่ะ เดี๋ยวเราเติมแป้งข้าวโพดลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่ทีละนิด แล้วก็คนไปเรื่อยค่ะ เราต้องการแค่ความ เหนียวนิดนึงค่ะเหนียวนุ่มนิดนึง ต้องการความข้นของแป้งนิดนึง ค่ะเดี๋ยวเราใส่กระเทียมเจียวที่เราเตรียมไว้ไปนิดนึงค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เติมน้ำนิดนึงค่ะ รู้สึกว่ามันจะแห้งไปนิดนึง ค่ะ ก็ปิดแก๊สได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเลยนะคะ ตักน้ำนี่ราดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็โรยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ เพื่อความสวยงามและน่าทาน ค่ะ ก็จะได้ผัดคะน้าน้ำมันหอย ที่น่าทานค่ะ ค่ะ ก็ได้ผัดคะน้าน้ำมันหอยที่สวยงามและน่าทานมากๆค่ะ ทำง่ายๆแต่ได้ความอร่อยค่ะ